ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ตลาด แพไม้ หัวหินนะครับพามาดูร้านนี้นะครับเป็น ธัญพืชปั่นนะฮะ ถั่วห้าสีกับ ธัญพืชนะครับผม น้ำปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ
ของน้องใช่ไหม
นี่ในราคาแก้วละสามสิบห้าบาทนะครับขายดีมากครับลูกค้า รุม ทำไม่ได้หยุดเลยนะครับ นะฮะ ก็คือถั่วห้าสีจะเป็นด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะแล้วก็จะเป็นแบบ รวมกันก็จะเป็นธัญพืชนะครับ
นุ้ยเก็บแบงค์พันไปยัง
สำหรับคนรักสุขภาพนะครับทุกคนห้ามพลาดนะฮะ เมนูนี้นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับตลาดแพไม้นะฮะตลาดใหญ่ที่สุดในหัวหินเลยนะครับทุกวันอังคารนะครับทุกคน นะ นี่ครับผมเป็นเมนูทางหน้าร้านนะครับมี ร้อนมีปั่นเย็นนะครับ เบอร์โทรร้านก็ตามนี้เลยเนาะ นี่ครับ
แก้วครับ
โอ้แม่ค้าเติมของไม่ได้หยุดนะครับ ตัวที่เติมนี้เป็นอะไรครับ
เป็นลูกเดือยค่ะ
เป็นลูกเดือยนะครับ
อันนี้ตัวขาวอ่ะอันนี้ตัวขาว
อันนี้เป็นถั่วขาวนะครับ นี่นะครับ สามสิบห้าบาทนะครับ
หวานปกติหวานน้อยไม่หวานเลยสั่งได้จ้า
หวานปกติหวานน้อยแล้วก็ไม่หวานสั่งได้เลยเนาะ
นมมีให้เลือกเลยค่ะ จะเป็นนมคาร์เนชั่นนมสด มีนมงาด้าเอ่อดีน่างาดำ มีนมโอ๊ตแล้วก็ อัลมอนด์ แต่ราคาจะแตกต่างกันนะคะอัลมอนด์จะห้าสิบอันนี้สี่สิบสองตัวนี้จะสามสิบห้าบาท
อ๋อ ก็คือ แต่ละนมก็จะมีราคาแตกต่างกันไปด้วยนะครับ
เอาตัว สามครับ อย่ามานะ
หนึ่งถั่วสองถั่วสามถั่วสี่ถั่วห้าถั่วนะครับ
น้ำใบเตยน้ำใบเตย
แล้วเป็นน้ำใบเตย
ครับผมขอบคุณมากครับ
เขาไทย
ไม่แน่ใจว่าพี่เขาขายตลาดไหนบ้างนะครับแต่ว่า ศุกร์เสาร์นี่ขายอยู่ถนนคนเดินประจวบนะครับ
อ่าเต่าไปวันเดียวประจวบแล้วก็
ออกไปวันเดียววันเสาร์
อ่า ประจวบวันเดียวแล้วก็อำเภอปานก็วันพฤหัสแล้วก็วันอังคารที่แพไม้หัวหิน
ครับ
อำเภอละวันครับ
อำเภอละวันเนาะ
น่าจะช็อตเลยแหละ
ดูครับทุกคน ได้เยอะมากนะครับในราคาสามสิบห้าบาทแม่ค้าตักมือหนักมาก ต้องถามแม่ค้าก่อนได้กำไรไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะได้อยู่แล้วแต่ว่า
ได้เนาะ
เราขายเอาจำนวนเรา
ขายเอาจำนวนเนาะ
มันได้มันได้น้อยนิดนึงแต่ก็ได้
อ่าครับผมนี่นะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับแม่ค้าบอกขายเอาจำนวนนะครับเพราะว่าได้เยอะจริงครับทุกคนวัตถุดิบทุกวันนี้ก็แพงนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ กลัวลูกค้ากินไม่อิ่มนะฮะ เมนูสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ถั่วห้าสีและธัญพืชนะครับ
แป๊บนะพี่
เดี๋ยวให้ดูการจัดร้านนะครับ ไฟก็ดับๆติดๆนะครับตอนนี้ นี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่ตลาดแพไม้เนาะ วันอังคารนะครับ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวหัวหินก็มาเดินได้นะครับตลาดที่นี่นะครับ มีของขายเยอะมากครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้น้ำเชื่อมค่ะ
เป็นน้ำเชื่อมนะครับตัวนี้แหละครับ
อันนี้เป็นน้ำใบเตยต้ม
น้ำใบเตยต้มนะครับ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม มันมันพร้อมเลยเรา มันมันขึ้นยัง
ลูกค้าสั่งได้นะครับ แป๊บเดียวรอไม่นานนะฮะ
หมดจ้าใส่ถุงได้เลย
อ่ะโอเคครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับร้านนี้นะทุกคน เป็นธัญพืชนะครับน้ำปั่นเพื่อคนรักสุขภาพนะครับตลาดแพไม้หัวหินนะฮะทุกวันอังคารนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะฮะขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ